สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีการนำล้อออกมาเพื่อเปลี่ยนล้ออีกคันหนึ่ง ขั้นตอนแรกนะครับคุณเอกรัตน์ ปลดก้ามเบรกตรงนี้นะครับ นี่ เราจะทำการง้างตรงนี้นะครับนี่ครับ ง้างตัวนี้ออกมานะครับ
ง้างออกมา
เพื่อให้ตัวเบรกเนี่ย มันถ่างออก ถอดล้อได้ง่ายขึ้น
ครับผม
ขั้นตอนที่2นะครับ ปลดแกนปลดอันนี้ซะ อย่างนี้ แล้วก็ทำการหมุนหมุนก็คือหมุนตัวนี้นะครับ
หมุนออก
หมุนตัวนี้นะครับ หมุน ในลักษณะการคลายออก หน้าลักษณะนี้ก็คือการ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันดับที่ 3ก็คือ
ครับผม
เราจะดันจ็อกกี้นี้ขึ้นมานะครับ
ดันจ็อกกี้
ขึ้นมาอย่างนี้นะครับโดยวิธีใช้วิธีการ จับ2อันหนีบกันอย่างนี้นะครับดึงมันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเข้ามาจับ ดึงมันขึ้นมาแล้วก็จับหนีบไว้
ดึงมันขึ้น
แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดึงมันเข้าหาตัวนะครับ
อืม
ดึงมันเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปกลัวมันเจ็บ
อืม
แล้วก็จับล้อเอามือประคองจับล้อไว้แล้วก็ดึงมันขึ้นออกเดี๋ยวนะ แกนปลดยังปลดไม่สุด
ดึงขึ้น
นะแล้วดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมาอย่างนี้ นะ มันไม่ขึ้นอ่ะ ดึงมันขึ้นมา นะ
อืม
อย่างนี้ แล้วก็ปลดมันลง นะ
อืม
นิ้วเกี่ยวโซ่ออกมา เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย โอเค
เวลาใส่นะครับ ยกนี้ขึ้นมา
ยกโซ่
ใส่ที่เกียร์สุดท้ายนะครับ
เกียร์สุดท้าย
แล้วก็เอาให้ ฟันโซ่ ลงกับช่องของโซ่นะครับฟันเฟือง ลงกับนี่ง้างเหมือนเดิมนะครับง้างเข้าหาตัว แล้วก็ให้ลงกับฟันเฟืองของโซ่ แล้วก็เอามันลงไปซะ นะครับ นี่ ได้แล้วล่ะครับ
อืม
เอานี่ลง
เดี๋ยวลองทำดู
แล้วก็กดนี่ลงให้ไปให้สุด นะครับ
อืม
สุดท้ายก็คือ หมุนพอปลด สมมุติหมุนปลดเสร็จปั๊บ นะพอปลดเสร็จปั๊บ ให้เรามาดูว่าตรงเนี้ยมันตรงไหมลองหมุนดู
อืม อืม
ว่ามันตรงไหม
อืม
ถ้ามันตรงแสดงว่าใช้ได้
โอเค
จบครับผม
เดี๋ยวลองทำดูบ้าง
ลองเลย